ผมถามหน่อยว่าแฟนบอลแมนยูอ่ะ แม่งมั่นใจในทีมตัวเองขนาดไหนวะ
ใช่ไง จำเอเวอร์ตัน week ที่แล้วได้ปะล่ะโอ้ยสบาย
ใช่ไหมแม่งเหลือสิบคน เราต้องกดเขาสรุปแม่งเล่นไปเล่นมาที่สู้ไม่ได้เลยสิบเอ็ดคนโดนสิบคนกด
เออ แล้วชนะพาเลซมาคืออะไร
เนี่ยแมนยูมัน ชนะพาเลซจากลูกตั้งเตะไง แต่ก็ต้องให้เครดิตนะลูกตั้งเตะดีจริงใช่ไหมอ่ะทีเด็ดจริง
เออ เออ
แล้วก็มาเหลวเจอเวสต์แฮมเหมือนเดิม
เออ
คือแมนยูตอนนี้มันเอาแน่เอานอนไม่ได้อ่ะมันเป็นทีม ผีบ้าผีบออ่ะผมใช้คำเนี้ย เออก็ผีแดงอะนะมัน มันพูดยากอ่ะ คือตอนเนี้ย อารมณ์ มวลรวมของแฟนบอลที่ที่มองไปที่ทีมตัวเองอ่ะ ฉันฉันอยากจะตื่นมาเชียร์นะ เอ๊ะแต่หรือหรือหรือฉันจะนอนแล้ว ดูไลฟ์สกอร์เอาตื่นมาเช็คผลเอาแต่ก็อยากเชียร์นะ แฟนบอลบ้านเราอ่ะโหแต่ตีสามฉันจะตื่นมาดูไหวไหมเอ้ยเอาหน้าให้กำลังใจกันหน่อย รักทีมอะอยากดูอืมแต่กลัวนอนนอนไม่หลับอะไรแบบเนี้ยกลัวแบบตาค้างแล้วต้องทำงานต่อเลยตื่นมาทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์แบบนั้น
อืม
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมเศร้าพี่เบนซ์ คือผมไม่ได้โกรธนะ ผมไม่ได้แค้นแต่ผมเศร้าเศร้าที่ว่า คุณทำทีมยังไงวะให้แบบ แมนยูในปัจจุบันตอนเนี้ย ความรู้สึกก่อนเกมที่จะไปเยือนวูฟเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่แย่ที่สุดนะครับในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ หนึ่งในทีมอะที่แย่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาแต่แฟนบอลมีความรู้สึกว่าแบบ
พร้อมจะแพ้ได้
เหี้ย เออพร้อมจะแพ้กูกูกลัวกูกลัวมันจะแจ็คพอตกับทีมกูที่จะเป็นทีมแรกที่ผู้แม่งชนะ เนี่ยมันทำทีมยังไงวะใช่ไหม นี่แหละมันเลย มันเลยเป็นจุดที่ยังทำให้ผม เชื่อในตัวรูเบนอโมริมไม่ได้ หลายๆครั้งเนี่ยผมพยายามจะเชื่อไว้พี่เบนซ์
จริง
ผมเนี่ยพยายามจะเปิดใจให้อโมริมมาหลายรอบแล้วผมเล่าให้แฟนช่องฟังตลอด มันเหมือนอารมณ์เราอะ อยู่ในสถานที่หนึ่งที่มันมืดมาก แล้วเราก็พยายามเดินหาทางออก เราเจอแสงสว่างอยู่ตรงหน้า เรากำลังเดินเข้าไปหาแสงนั้นแล้วเฮ้ยเชี่ย ตรงนั้นมีแสง แล้วเราเดินจะถึงอยู่แล้วแม่งปิดประตูใส่หน้าเราเลย พึบแสงหายไปเลยปิดประตูใส่หน้าด้วย แล้วเราก็ต้องเดินคำทางหาแสงใหม่ มันก็เหมือนอินฟูแมนยูอ่ะพี่เบนซ์ที่แม่งยังไม่ได้ตัดตัดผมสักทีอ่ะ เพราะมึงต้อง
อิเลตอะอิเลต
ที่มัน มึงต้องมานั่งนึกนั่งนับหนึ่งใหม่ตลอดอ่ะผมกับอโมริมเนี่ยแม่งเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยต้องนั่งนับหนึ่งหนึ่งใหม่แกต้องนั่งนับหนึ่งใหม่แกพอจะเริ่มเชื่อแล้วเฮ้ยเออว่ะ ไม่แหละมากำลังดีแล้วกำลังดีแล้ว มึงปิดประตูใส่หน้ากูแยะ จริงๆตั้งแต่ปีที่แล้วเล่าในยูโรป้าลีกเนี่ยใช่ไหม พอชนะแต่ละรอบเฮ้ยดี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 กลับมาเล่นในลีก เหี้ยเหมือนเดิม
เฮ้ยแล้ว
พอไปบอกเออ
แล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าโอ้ยกูเน้นบอลลีกไอ้กูเน้นบอลถ้วยเน้นบอลถ้วยเน้นบอลถ้วยปลอบใจตัวเอง
เออเออเออโอ้ยเหี้ยชนะลียง ห้าสี่ ไอ้สัตว์อโมริมนี่แหละเห็นจาก action ออร่าดูเท่เลยแม่งเหี้ยในลีกเหี้ยเหมือนเดิม รอบรองบิลเบาโอ้โหแม่งตบไปกับ เจ็ดหนึ่งอ่ะ หายากนะโค้ชแมนยูคุมทีมตบทีมสเปนเจ็ดลูกอ่ะ แม่งมาแน่อโมริม ในลีกเหี้ยมากจบอันดับสิบห้าพยายามมองในแง่ดี นะมูปีที่ได้ยูโรป้าก็ทิ้งในลีกแต่อันดับมันไม่ได้แย่เท่าอโมริมใช่ไหมนะมูจบอันดับหก แล้วแกไปเน้นยูโรป้าลีกแล้วจบจบ
แจก
เออได้แชมป์ใช่ไหมเออชนะแจกเนี่ยแหละอโมริมเนี่ยเจอสเปอร์แพ้รวดในลีกในบอลถ้วยภายในประเทศเดี๋ยวแก้มือได้สเปอร์แม่งตัวเจ็บเพียบเลยหลังพิงเชือกแล้ว แม่งแพ้ เฮ้ย pre-season เริ่ม pre-season ซื้อตรงซื้อตัวซื้อคนนั้นคนนี้มาไอ้ซื้อเชตโก้เอ็มเอ็มโอคุณย่า ดูแบบแววดีนะอุ่นเครื่องอะแววดีแววดี แม่งเริ่มมาเสมอเอ่อฟูแลม ไอ้แพ้อาร์เซนอลนี่เขาจะได้เสมอฟูแลมใช่ไหมแพ้ซิตี้
เออ แพ้ซิตี้
เละเอ่อโดนเบนฟอร์ดยำ
กิมบี้กิมบี้กิมบี้
เออไอ้กิมบี้นี่เหี้ยมากแบบเหี้ยแบบเหี้ยสุดๆอะแบบ
ไอ้สัส
หมูไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วก็ พอเริ่มเฮ้ยชนะลิเวอร์พูลในรอบสิบปีอ่ะเนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้วไอ้พาวเว้ยเฮ้ย เหี้ยนี่เป็นโค้ชต่อจากจันหลุยเลยนะเว้ยสิบปีชนะไบรตันเริ่มมาแล้วเฮ้ยเสมอฟอร์เรนเฮ้ยพยายามปลอบใจตัวเองไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นปีก่อนเนี่ยแพ้ไปแล้วแม่งเริ่มเสมอสเปอร์อ่ะเหี้ยเริ่มแปลกๆแล้วอีเสมอสเปอร์ไม่มีอะไรหรอกอืมเรียบร้อยเลยแล้วก็ไปโดนเอเวอร์ตันสิบคนสวัสดีพี่ปอครับแล้วก็ไปโดนเอเวอร์ตันสิบคนสิบคนแบบยำแพ้แพ้คาบ้านใช่ไหม แล้วก็มาชนะเอ้ยพาเลทนับหนึ่งใหม่อะไอ้ชนะพาเลท ที่เซลเฮิร์ตปาร์คในรอบห้าปีอโมริมแม่งราชา set piece ว่ะเอาเรื่องว่ะ เคียแม่งเสมอเวสต์แฮมเห็นไหมที่แบบผมไล่เรียงมาประมาณ สี่ห้า นาทีเนี่ย นี่คือความรู้สึกของผมว่าคือเด็กของเด็กผีจริงๆอ่ะ ที่ เป็นฝ่ายที่แบบไม่ได้สนับสนุนรูเบนอโมริมไม่ได้ save อโมริม เป็นในส่วนฝ่ายตามผลงานแล้วก็ฝ่ายเอาอ่ะ ผมเนี่ยกล้าพูดเลยว่าผมเนี่ยตามผลงานจริงๆพี่ ถ้าคุณจะสร้างความเชื่อมั่นหรือสร้างศรัทธาให้ผมได้เนี่ย คุณต้องทำให้ผมเชื่อก่อน มันไม่ใช่แบบจู่ๆเราหลับหูหลับตาเชื่อ ผมว่าคนเราอ่ะใช่ป่ะแม่งอยู่ได้ด้วยผลงานนะ จะนักเตะหรือจะโค้ชหรือจะบอร์ดอ่ะในสัดส่วนของอโมริมอ่ะเฮ้ย ถ้าคุณจะบอกว่า คุณคือคนที่ใช่อ่ะ ผมเก่งขึ้นแล้วนะผมเก่งขึ้นแล้วจริงๆอ่ะเขาบอกประสบการณ์หนึ่งปีที่ผ่านมาผมเรียนรู้ผมสั่งสมมาเนี่ย เออวันยงวันหยุดผมก็ยังทำงานอยู่นะผมดูไอเดียทีมอื่นอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ผมช่วยทำให้ผมผมเชื่อหน่อยได้ไหมเนี่ย ว่าแบบคุณคือคนที่ใช่สำหรับงานเนี้ย นี่เคยเกือบจะลาออกไปสองสามรอบนะ <laughs> บอร์ด บอร์ดนี่ไปไปตามให้กลับมาคุมแล้วผมก็แบบ เหมือนไม่รู้จะพูดยังไงพี่คิดดูอ่ะโค้ชทีมเราเนี่ยนะ เคยจะลาออกเนี่ยสองสามรอบแล้วอ่ะกูกูก็ไม่รู้จะจะพูดยังไงแล้วบอร์ดบริหารเนี่ย ถามว่า จะปลดเร็วๆนี้ไหมพี่เชื่อป่ะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ถ้าแม่งไม่ถึงขนาดแบบแพ้รวดอ่ะไม่ปลดหรอก ปีนี้อย่างน้อยๆเอาเฮีย ไปจนสุดทางอ่ะ เพราะอะไรว่าไปเลือกมาเองอ่ะ นี่ทุกวันนี้เวลามีคนถามผมข้างนอกผมไม่รู้จะตอบเขายังไงนะ เยาวชนเนี่ยเล่นหลังสี่ สี่สามสามสี่สองสามหนึ่ง
กูเพิ่งเคยเห็นนี่
ไอสัตว์ ไอสัตว์ชุดใหญ่เล่นสามสี่สองหนึ่งเล่นหลังสามวิงแบ็กพอเวลาร้องมูแง่มูแง่กันไม่มีวิงแบ็ก จะหยิบเด็กเยาวชนมาเล่นใครแม่งเล่นวิงแบ็กบ้างวะ
ไอ้เหี้ยเล่น เล่นไงวะวิงแบ็กเอาง่ายๆเลออนซื้อมาเอ้ากูเล่น back four แล้วไม่ให้กูเล่นวิงแบ็กกูงงดิ
เออมันระบบเยาวชนอีกแบบนึงชุดใหญ่อีกแบบนึงขนาดเนี่ย เยาวชนตัวท็อปที่สุดในเวลานี้นะ ของชุดใหญ่อย่างเมนูเนี่ยแม่งยังไม่ได้เล่นเลย แล้วผมถามพี่เบนพี่ปอว่า ถ้าเกิดเป็นเด็กดาวรุ่งคนอื่นแม่งมองอ่ะเหมือนอารมณ์แบบที่ไปซ้อมทุกวันอ่ะกูมีพี่คนนี้เป็นไอดอลแม่งขึ้นชุดใหญ่ได้อ่ะ ตอนนี้แม่งเหลือแค่เมนูอ่ะใช่ไหมไอเลซี่มันยังไม่มันยังไม่ได้เล่นหรอกชิโดโอบีก็ไม่ได้เล่นใช่ไหม ไอมีเมนูอ่ะเมนู มึงยังไม่ได้เล่นเลยแม่งยังย้ายอยู่เลย
ไอสัตว์จะย้ายอยู่เลยไอ้เหี้ยจะย้ายอยู่เลยเมนูอะ
ก็ผมถึงได้บอกว่าแบบ เออช่วยทำให้ผมแบบ โอเคผมเข้าใจนะในมุมโค้ชเนี่ยเมนูไม่ตรงสเปคไม่ ไม่ใช่กลางที่แบบต้องอ่าอยากจะใช้งานถ้าใช้ใช้ได้ไปแล้ว เฮ้ยแต่คุณต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดนะ ถ้าไม่ใช้เด็กต้องปล่อยเด็กไปอย่าเก็บเด็กไว้ไม่งั้นเนี่ยแม่งเสียพัฒนาการของเด็ก อย่าเก็บเด็กไว้แล้ว บอกว่าเมนูทับตำแหน่งกับบูโน่ไอ้เหี้ย เมนูแม่งจะได้เล่นกี่โมงไอ้สัตว์ บูโน่เนี่ย เป็นตัวสำคัญเป็นตัวแบก แม่งเป็นกัปตันทีมด้วยล่าสุดสโมสรแม่งเอามึงเข้าหน้าตำนานเว็บไซต์ไปแล้ว เมนูมึงจะได้เล่นชาติไหนวะชาติหน้าตอนบ่ายๆ เป็นผมเป็นเมนูบ่อยเหี้ยกูย้ายแล้วกัน จะอยู่ทำไมใช่ไหมล่ะ